สวัสดีท่านผู้บริหารท่านแขกผู้มีเกียรติศิษย์เก่าและบุคลากรทุกท่านนะครับ ผมในฐานะที่ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนคณะเทคโนโลยีในช่วงระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ ก็รู้สึกภูมิใจที่คณะเทคโนโลยีมีอายุครบ สี่สิบ ปี ในช่วงที่ผมบริหารจัดการคณะนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย แต่เราก็สามารถผ่านพ้นสิ่งเหล่านั้นมาได้นะครับ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำคัญได้แก่การปรับเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารนะครับ ซึ่งเราก็มีการปรับเปลี่ยนจากภาควิชามาเป็นสาขาวิชา มีการปรับโครงสร้างภายในเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของมหาวิทยาลัยนะครับ เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ซึ่งในช่วงที่ผมบริหารก็มีการพัฒนาหลักสูตรนานาชาติขึ้นมา สอง หลักสูตร ซึ่งเป็นหลักสูตรของสาขาเทคโนโลยีการอาหาร และหลักสูตรของสาขาเทคโนโลยีชีวภาพ เพื่อรองรับนักศึกษาต่างชาติที่สนใจมาเรียนที่คณะเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเราก็มีศิษย์เก่ามากมายที่จบ จากคณะเทคโนโลยีแล้วก็ทำงานอยู่ในประเทศของตนเองนะครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดตั้งชุมนุมศิษย์เก่าของคณะเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเราก็สามารถรวบรวมแล้วก็จัดตั้งเป็นชุมนุมศิษย์เก่าขึ้นมาได้ โดยในปัจจุบันนี้ชุมนุมศิษย์เก่าเราก็มีความเข้มแข็ง มีศิษย์เก่าหลายๆท่านที่ได้กลับมาช่วยเหลือคณะนะครับ ช่วยกันพัฒนาคณะให้มีความก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไป แล้วการเปลี่ยนแปลงอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่ามีส่วนสำคัญมากก็คือเรื่องของการจัดตั้ง ที อี Outlet ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับนักศึกษา ตลอดจนเป็นหน่วยงานที่รองรับเรื่องของงานวิจัยของคณะนะครับ อาจารย์ที่ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์หรือนักศึกษาหรือแม้กระทั่งศิษย์เก่าเนี่ยสามารถเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมาจำหน่ายในช่องทางนี้ รวมถึงเป็นศูนย์เรียนรู้ให้นักศึกษาได้ฝึกงาน ฝึกประสบการณ์ ก่อนที่นักศึกษาจะสำเร็จการศึกษาออกไปนะครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปีของคณะเทคโนโลยีนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านอดีตผู้บริหาร ท่านบุคลากร ท่านศิษย์เก่า ที่ได้มีส่วนสำคัญในการผลักดันและขับเคลื่อนคณะให้มีความก้าวหน้าจนกระทั่งถึงปัจจุบัน แล้วก็หวังว่าในอนาคตนะครับ ผู้บริหารศิษย์เก่า บุคลากร หรือแม้กระทั่งศิษย์ปัจจุบัน จะได้กลับมาช่วยกันพัฒนาคณะของเราให้มีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ
ค่ะ ความสำเร็จที่คณะเทคโนโลยีนะคะ มาจนกระทั่งถึงครบ สี่สิบ ปีในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเริ่มจากการที่เรามีอดีตคณบดีทั้ง สี่ ท่านนะคะ ที่ได้วางรากฐานต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้ทั้งบุคลากรสายวิชาการและสายสนับสนุนนะคะ ทำงานได้อย่างราบรื่นแล้วก็ตรงกับวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งคณะนะคะ ในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกไป และส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือคณะเทคโนโลยีเนี่ยเรามีการทำงานแบบเหมือนครอบครัวนะคะ เราจะใช้หลักการพูดกันทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน และที่สำคัญที่สุดเป้าหมายเดียวกันก็คือนักศึกษาค่ะ นักศึกษานั้นนะคะเป็น บุคคลที่เราจะต้องนะคะฟูมฟักหรือช่วยกันดูแลให้เขาได้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ และส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือเครือข่ายค่ะ ซึ่งเครือข่ายก็คือศิษย์เก่านะคะ ศิษย์เก่าของคณะเทคโนโลยีนั้นนะคะ ช่วยนะคะ ทำให้บัณฑิตของเรามีความสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ฝึกงานนะคะ การสนับสนุนเรื่องของทุนการศึกษา และก็การสนับสนุนในเรื่องของสิ่งต่างๆนะคะ อำนวยความสะดวกหรือว่าสิ่งที่ช่วยในการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาปัจจุบัน ศิษย์เก่านี้แหละค่ะ คือพลังสำคัญที่จะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้คณะเทคโนโลยีของเราประสบความสำเร็จหรือมีการพัฒนาแล้วก็มีความยั่งยืน ต่อไปค่ะ ในนามคณะเทคโนโลยีขอขอบพระคุณท่านอดีตคณบดีคณะเทคโนโลยีทุกๆท่านนะคะ และก็ขอขอบคุณทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่สนับสนุนในเรื่องของการเรียนการสอน และก็งานวิจัยของบุคลากรและนักศึกษาในคณะเทคโนโลยี ท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณ ศิษย์เก่าทุกๆท่านนะคะที่ทำให้คณะเทคโนโลยีขับเคลื่อนจนกระทั่งครบในโอกาสสถาปนาคณะเทคโนโลยีสี่ทศวรรษนี้ขอขอบคุณท่านคณาจารย์นักศึกษาปัจจุบันบุคลากรทุกๆท่านด้วยค่ะ คณะเทคโนโลยีจะพัฒนาไปได้ไกลและมีความยั่งยืน ดังนั้น เราต้องไปด้วยกันค่ะ